สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็หลังจากที่คุณแม่ได้เดินทางไปนะครับก็อาจารย์นะครับคนนี้นะครับอาจารย์แดงนะครับ อ่าอาจารย์น้อยหรืออาจารย์แดงจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวไปถามกันอีกทีนะเพราะว่าเดินทางมาจากบุรีรัมย์นะครับมาจากประโคนชัยนะครับขึ้นรถไฟใจมากนะครับขึ้นรถไฟมานะครับเพื่อมาทำพิธีนี้เพื่อที่มาขอโชคขอลาภที่นี่นะครับ เพราะว่าอาจารย์ตั้งใจมาก เดี๋ยวมาติดตามดูว่าอาจารย์คนนี้นะครับจะมีตัวเลขอะไรมาฝากกับท่านผู้ชมไปติดตามกันครับ ตอนนี้อาจารย์น้อยนะครับ อาจารย์น้อยประโคนชัยนะครับ ก็กำลังเดินสายสิญจน์นะครับ เพื่อบริเวณที่ขุดพบไหนะครับตรงจุดจุดนี้นะครับที่ขุดพบไหเนาะนะครับ อ่าหลังจาก อ่ามีชาวบ้านนะครับก็มารอ เอาตัวเลขกับอาจารย์น้อยนะครับวันนี้ อาจารย์น้อยบอกเต็มที่เลยนะวันนี้ขึ้นรถไฟมาเองด้วยนะครับ ลงทุนขึ้นรถไฟมาเองครับ มาเพื่อขอโชคขอลาภอาจจะมีดวงผูกสัมพันธ์กันกับ ไหตรงจุดจุดนี้ก็ได้นะครับ ถึงได้ดันด้นเดินทางมานะครับ ขนาดอยู่ตามทุ่งนาขนาดนี้ไกลขนาดนี้รถตรียังตามมาถึงนะครับ <laughs> รถตรียังตามมาถึงเลย <laughs> อยู่ไกลกับหมู่บ้านมากเลยนะครับ <laughs> กว่าจะมา โอ้ย หากว่าจะเจอนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับ นู่นบริเวณกว้างมากครับ อยู่ไกลระวังเชื่อมต่ออำเภอนะครับ
เออสามตัวตรงสองตัวล่าง จะบะเชงจะบะเชง
จะบะเชงจะบะเชง คนเจ้าตีลังกาเลย
ครับต้องโกงเลย
ทัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมขะทัง สังเขกาเมจะรูเปคิลิสิขรตเต จันตริเควิมานเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะขหะเน เคหะวทุมหิ เคเต ภุมมาจยันตุเทวาชระทละวิสเม ยะขคันธัมพนาคา ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภทันตา ทิเมสัพพันตรายังวินาสันติสัพพสิทธิภวันตุเมหิคาทังเทียงกายโยทิสาปโมขังอาจาริยังเอหิ เอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะนมัสสิตวาอิสิติติโรกนาทังอนุตตรังอิสิจะคันธนังสัตรา อหังวันทามิตังอิสิติทิเวสมาโอทิกมูรังทิเทวนังมหากาตราอุอามมามันตราอุตาวามหามันตังมหาอุรปเสยัง อังการเสวรานิยครูผู้เฒ่าแต่ก่อนเก่าปัจจุบันครูเลขและครูยันครูว่านและครูยา
ขอคำนำนบ
ครูตำรับและครูตำราครูเวทมนต์กลคาถาครูตัวนโมตัวกอข้อและกอกาครูอักขระคาถาขอมไทยจบหมดที่ข้าพเจ้าเล่าเรียนศึกษามา ข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณครูบาทยาเลิศล้ำทั้งหลายนั้นจะมาชุมนุมประชุมกันณสถานอันเป็นมงคลที่นี่เถิด ลายะเอหิสัทธายะอาคัจฉันตุปริปุญชันตุสวาหายะนามามิสิรสานาโค ปทวียังปริภาลโตเทหิเมสุขสัมปติสัพพทาปุริมาทิสังทัตระโถ จะมหาราชาทิสาภาเคเตตุมเหนุรกันตุวโรคเยนะสุเขนะจาคเนยสมิงคตโพจะมหาราชาทิสาภาเคเตตุมเห
โพจะ
มหาราชาทิสาภาเคเตตุมเหนุรกันตุวโรคเยนะสุเขนะจา หายสมิงนาคราชาทิสาภะเคติตุมเหนุรคันตุโรคเยนะสุเขนะจาอุตลสมิงกุเวโรจมหาราชา เทสาภะเคติตุมเหนุรคันตุโรคเยนะสุเขนะจอิสานสมิงยัคขะจมหาราชาทิสาภะเคติตุมเหนุรคันตุโรคเยนะสุเขนะจาโอมอังละคันตุมหาเทวาติ จะปรากฏเป็นเลขตัวใดขอจงมาปรากฏยังขันน้ำมนต์ของข้าพเจ้านี้โดยพลันเทิน สัมมาโวจัตตารโรสติปัฏฐานาจัตตารโรอิทิปาทาสัมมาโวจัตตารโรสติปัฏฐานาจัตตารโรอิทิปาทาสัมมาโว มานีจินดาปิยังปัจจทาสังยสังทาสาทาสีโคมังวสันติสเนหังมาตาปุตตังวะโอรสังสัทายาสตตสายทาสสาธิกุกุทิสสากุตะกุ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 ตะกุตตสหัสสานีนามามิสิรสาหังเสสังธรรมันจะสังขันจาทะเลนะนามามิหังนามาการานุภาเวนะหันตวาสเพอุปทเวเนการตรายปิวินาสันตุ
เสียงกาก็ร้องโอกามาอยู่ กามาห้าตัว กามาห้า ดูกามา นี่มาตรงใกล้ๆเนี่ย
เอปัญจปัญญาสัน
ตรงต้นไม้นะครับ
ติสติสหัสเก ทัสสะตตสหัสสานีนามามิสิรสาหังเสสังธรรมันจะสังขันจาทะเลนะนามามิหังนามาการานุภาเวนะหันตวา
ต้นไม้นี่ก็มีกานะครับกามาแอบมองดูอยู่นะครับ ผมมองจากเนี่ยเห็นอยู่ห้าตัวนะครับห้า
ปทเวเนกันตรายปิวินาสันตุเสสโต
ห้าตัว กาห้าตัวมาร้องก้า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 อยู่ข้างบนต้นไม้
นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมสัมมาธัมมัสสะสวะกาสะเสวเตเนนะนะโม
นี่นะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะว่าผมไปทำงานไปตรงไหนก็มักจะมีกามานะครับมักจะมีกาตามมาด้วยนะครับ
สังฆัสสะปิวิสุท ตยารัตตารัตนตยสัสสะคา กาติตตตตวัตุตยสปินะโมการปภาเวนะตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคารมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิทีจะเอตมังคารมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมิ
โออา
สัทโทปาปะโหตุสุพินังกันตังธัมมานุภาเวนะวินัสมินตุยันทุนนิมิตตังอวมังคารัญจโยยามนาโปสกุณาสสัทโทปาปังโหสุพินังกันตังสังฆานุภาเวนะวินัสเมนตุ
ตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นนะครับ เริ่มจะตะวันตกดินแล้วนะครับ ก็ ยังมารอลุ้นกันอยู่เลยนะครับ อ่าก็ได้เป็นบางส่วนนะตัวเลขเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูที่ อ่าข้างๆอาจารย์นะครับ ว่าเป็นตัวเลขตัวไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ
ยะติสังฆัง สีวังสุตังวะ อิตังยะติสังฆังจุติสุติวังสุตังพระอรหังติโลปอิตังยะติสังฆังจุติสุติวังสุตังวะติโลปอิตังยะติสังฆังจุติ
ได้พากันได้เลขอะไรบ้างเนี่ย
สามห้าสาม
อันนี้เขาบอกว่าห้ามถ่ายนานนะ
นะนะนะ
ไม่ให้ถ่ายนาน
ปิดแมสปิดแมสไว้
ปิดแมสเพราะว่า
อาจารย์ดัง
นี่นะ
อาจารย์ดัง
ได้เลขอะไรพี่ จำได้ไหม
จำได้สามห้าสาม
สามห้าสามอืม
แล้วก็สามสามหก
วันนี้มาได้ทั้งสองอาจารย์เนาะ
จ้ะ
ได้เยอะได้หลายชุดได้ได้หลายชุด
ได้ ได้สองอาจารย์เลย
อาจารย์เนี่ยอาจารย์
<laughs> รวมรวมรวมในสี่อาจารย์นะใช่ไหม
สี่อาจารย์แล้วค่ะไม่รู้จะซื้อ
เนี่ย
อ่าตัวเดียวตัวเดียวกันไหมเนี่ย
ตัวไหน ตัวเดียวกัน
ก็เอาไปเข้าไปเสี่ยงดู
ตัวเดียวกันอยู่ใช่ไหม
จ้าแต่
คืนนี้ไป
อ๋อ
อาจารย์
ฝันเนาะ
อาจารย์ที่หนึ่งเขาก็ได้สามห้าพออาจารย์คนที่สี่เขาก็ได้สามห้า
อืม
ตัวเดียวกัน
ดูดูแล้วชอบเลขไหนอ่ะ
ชอบสามห้าซื้อสามห้าไปแล้ว
อ๋อชอบสามห้าซื้อสามห้าอ๋อ
จ้ะ ตอนมาดูหายวันแรกเห็นเลยสามห้า
เห็นในไหวันแรก
เออตอนน้องสาวเข้ามาเข้ามาวันแรกเขาถ่ายให้ดูไปตากข้าว
อืม
เขาถ่ายแล้วโทรศัพท์ให้ดูมองเห็นสามห้าเลย
อือฮึ
ก็ซื้อตัวนั้นแหละ
ก็ซื้อตัวนั้นเลยซื้อซื้อเยอะไหมกี่ใบแล้ว
จ้ะ ลอตเตอรี่เจ็ดใบ
เจ็ดใบแล้ว ขอให้เฮงเฮงขอให้เฮงเฮง
จ้ะ แล้วซื้อหวยหวยทองด้วย
หวยทองด้วย
ทองสองสลึง
<laughs> ก็ขอให้ถูกขอให้ได้เด้อ
จ้า
นะนะครับ
สมพรปากสาธุ
อืมพี่เห็นในไหเลยป่ะ
เห็นในหายเลยน้องสาวเขาถ่ายในหายไงส่งไปให้ดูเห็นในหายเลยสามห้าชัดมาก
อ่า อืม
เลยโทร
เลยโทร
ตั้งแต่วันแรกเลยนะตั้งแต่เขาถ่ายไปเขาเขามากันสามสี่คนเองเขาถ่ายไปเห็นในหายเลยนะสามห้า
อืม อืมอ่าฮะ
เห็นมองเห็นเลยแหละ
แล้วทีนี้ ทีนี้อาจารย์มาลงอีก
จ้ะอาจารย์มาลงอีก
สามห้า
พอดีมามาดูอาจารย์ลงอีกตอนประมาณ สามทุ่มอาจารย์เขาก็ให้สามห้า
อืม อืมก็เลยชอบไปใหญ่เลย
สามห้าล่าง จ้าเลยชอบไปใหญ่เลย
<laughs> ดันดันมาปิดจะปิดจ็อบอีก
จ้า
อาจารย์นี่อีกปิดจ็อบอีก
ดันมาปิดจบอีกสามห้าอีก
โอ้ยอ่ะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปว่ากันนะเนาะขอให้ถูกขอให้เฮงขอให้ปังเด้อสาธุสาธุ
จ้า จ้า จ้าสาธุ ตั้งแต่เช้าจ้าหนูลาแล้วนะคะ
จ้า เอาเป็นไงครับอาจารย์วันนี้เดินทางมาหาเลขที่ไห
โอ้ยเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมากมันเป็นยังไงอ่ะแล้วผมเห็น
แต่รอ มาว่าจะมาขึ้นรถไฟรอบเช้าให้ทันมาไม่ทันได้รอบ
อืม
ห้าโมงกว่าจะมาถึงนี่ก็เที่ยง
อืม
กว่าจะเที่ยงกว่าจะมาถึงนี่อีกก็ ค่ำ
ครับ
กว่าจะทำพิธี
อืมแล้วเห็นทำพิธีเมื่อกี้นานมากเลยมันเป็นยังไง
เจ้าของเขากวนเขาอยากเคี้ยวหมากไม่ได้หมากให้เขาเคี้ยวเขาเลยมากวนที่ปากอาจารย์เขามาจับที่ปากอาจารย์แล้วก็เหมือนเหมือนอยากเคี้ยวหมากตลอดเวลา
อือฮึ
ทำให้เวลาสวดเนี่ยมันไม่มีสมาธิสวดทำไม่ไม่มีสมาธิทำพิธี เหมือนเหมือนอยากเคี้ยวหมากอย่างเดียว
อืม อยากแค่มาอย่างเดียว
เออ
และสัมผัสตรงนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เป็น คนแก่ผู้ชายเนี่ย สองคนนุ่งโจงกระเบนธรรมดาเป็นโจงกระเบนสีน้ำตาลเข้มเสื้อไม่ใส่ตัดผมสั้น
อือฮึ อือฮึ
อีกคนที่เป็นคน อุ้มไหลงมาฝังเนี่ยเป็นคนนุ่งขาวห่มขาวคล้ายๆพราหมณ์
อืม
อายุไม่มากเท่าไหร่ประมาณดูจากนี่แล้วน่าจะประมาณห้าสิบ
ครับ
ห้าสิบกว่าๆแต่ก็ไม่แน่ใจว่าคนสมัยก่อนหน้าตาก็แกอาจจะหนุ่มกว่าเราทางสมัยนี้ก็ได้
อืม ก็สัมผัสได้เป็นประมาณนั้น
อืม
เป็นไหอะไรครับอาจารย์
เป็นไหบรรจุ พวกตลับเล็กๆเนี่ยเป็นไหบรรจุพวกยา
อ๋อ
บรรจุพวกยาสมุนไพรที่ใช้ในการรักษาโรคต่าง
อืม
เวชภัณฑ์เนาะสมัยนี้อ๋อ
ๆเวชภัณฑ์ มันเป็น คล้ายๆกับว่า มันเป็นที่ที่เขารักษาคนสมัยก่อน
อืม
จุดที่เขารักษาคนป่วยอะไรมาก็จะมารักษา คนที่นุ่งขาวห่มขาวเนี่ยเป็นพราหมณ์เป็นพราหมณ์ด้วยแล้วก็เป็นหมอรักษาคนด้วย
อืม
และลูกผู้ชายสองคนแก่ๆที่นุ่งโจงกระเบนเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นลูกมือแก
อืม
ก็จะมีคนอยู่เขาแต่ที่เห็นชัดๆก็คือสามคนนี้ที่เหลือก็เห็นอยู่แต่ว่าไม่ชัดเท่าไหร่
อืม
เขาจะเป็นคล้ายๆกับกระท่อมมุงหญ้าคาแต่หลังกว้างหน่อย
ครับ
เป็นเพิงอะไรประมาณ
อืม
เออเป็นเพิงอยู่สองสามหลังแต่ก็เดี๋ยวเป็นหลังเล็กๆพอนอนเนี่ยสองสามหลังแล้วก็เป็นเพิงอ่าใหญ่เป็นโรงใหญ่ไปเลยเนี่ย
นี้ครับ
อืม
ประมาณคนนอนได้ห้าสิบหกสิบคน
เป็นไปได้ไหมว่าจุดจุดนี้เป็นบางบทเก่าอโรคยาเป็นที่รักษาโรค
อโลคยา รักษาโรค
ของเมื่อก่อน
โดยพราหมณ์ที่มาอยู่เนี่ยเป็นพราหมณ์ที่มีความรู้ทางด้านยาสมุนไพร
อืม
พอเดินทางผ่านมาเห็นทำเลและสมัยโบราณคนละแวกนี้มาหาหมอรักษาโรคยากแล้วคนอยู่เยอะด้วยความอนุเคราะห์กันเลยตั้งอโลคยา
อืม
ชั่วคราว
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ถาวรถ้าเป็นถาวรของที่ใหญ่ๆเขาจะมาตรฐานเขาจะแข็งแรงมีก่ออิฐลงอิฐศิลาแรงอะไรพวกนี้
อืม
อันนี้เป็นการตั้งชั่วคราวทีนี้ยาสมุนไพรต่างๆแล้วก็ไหพวกเนี้ยน่าจะเป็นที่ใช้บรรจุสมุนไพรแล้วก็พวกน้ำมันเนย
อืม
สมัยโบราณเนี่ยหมอเขาจะใช้สมัยโบราณเขาจะใช้น้ำมันเนย
ครับ
น้ำมันเนยก็คือเนยที่ทำให้เป็นน้ำมันอีกทีหนึ่งในการรักษาโรคซึ่งพวกนี้จะต้องเก็บในที่เย็น
เหมือน น้ำมันหมูน้ำมันมะพร้าวอะไรอย่างงี้เปล่า
น้ำมันเนยก็คือเนยเนยใสเนี่ย
พวกน้ำมันที่สกัดออกมาจากสัตว์จากพืชอะไร
อืม จากสัตว์จากพืช
จากเนยเนยใสก็คือเป็นสมัยเป็นยาเขาเรียกว่าตามแพทย์แผนโบราณสมัยขอมหรืออินเดียก็ตามเขาจะเชื่อว่าเนยใสหรือน้ำมันเนยเนี่ย
อืม อืม
พวกเนี้ยสามารถใช้รักษาโรคได้แล้วจะต้องเก็บในที่เย็นเพราะถ้าไม่เก็บในที่เย็นเนี่ยสมุนไพรจะเสียได้
ครับ อืม
เขาก็เลยฝังฝังไว้เป็นจุดๆเพื่อเป็นการเก็บรักษาอุณหภูมิ
อืม อืม
เวลาใช้เราก็เอาไปเอาขึ้นมา
เวลาจะใช้ก็เอาขึ้นมาใช้
อืม
เหมือนนวดเหมือนนวดเหมือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นยาหม่องเหมือนเรายาหม่องเราไหมครับ
ก็ มีทั้งเป็นแบบนวดเป็นแบบใส่แผลเป็นทั้งยารักษาโรค
อ๋อ
เคยฟังพระเจ้าไอ้เขาเรียกว่าโกมารไอ้ปู่ชีวโกมารภัจรักษาพระเจ้าแผ่นดินของอินเดียคนหนึ่งเนี่ยสมุนไพรที่จะต้องใช้มีส่วนประกอบของเนยใส
อืม
แต่พระเจ้าแผ่นดินนี่ไม่ชอบ
อืม อ่ะ
ปู่ชีวกนี่ก็เลยหลอกให้กินหาวิธีหลอกให้กิน
อืม
ก็คือเนี่ยเนยใสเนี่ยเป็นส่วนประกอบโถใหญ่ๆเนี่ยเป็นโถบรรจุเนยใส
อืม
และต้องเก็บในอุณหภูมิที่เย็นก็เลยต้องฝังดินไว้
อืม
เวลาจะใช้ก็เอาขึ้นมา
ครับ
ทีนี้ต่อมามีเหตุให้ได้โยกย้ายไป ก็ว่า ว่าเกิดโรคระบาดหรือเกิดโรคระบาดนี่แหละแล้วคน มันไอ้นี่เยอะรักษาไม่ทันก็ตายก็มี
อืม
มันก็จะมีไหที่ ที่ตายเสร็จสมัยก่อนเขาจะไม่ค่อยนิยมคือเขาจะ เอาใส่กระดูกใส่ในไหแล้วก็ฝัง
ครับ ครับ
ฝังเลย
อืม
มันก็จะมีอยู่เป็นบางจุดที่จะเป็นแต่เขาจะไม่ได้จุดใกล้เคียงกันหรอก
ครับผม
จะอยู่ระยะอยู่อยู่ละแวกนี้แหละเป็นไหที่เขาบรรจุ ศพคนแล้วฝังดินไว้เพราะสมัยก่อน
อืม
ถ้า
ป่วยบ้างอะไรบ้าง
ป่วยบ้างอะไรบ้างรักษาไม่ทันตายบ้างอะไรบ้าง
อืม
ซึ่งมันก็จะมีกระจัดกระจายฝังไม่ได้มีจุดเดียวจะฝังหลายจุดอยู่
ครับ
เออแล้วก็จะมีพวกเทวรูปองค์เล็กๆหรืออะไรต่างๆก็จะ หล่นกระจัดกระจายอยู่เป็นจุดๆนั่นแหละ
อืม
จุดละนิดจุดละหน่อยแต่ว่าสมบัติที่มีราคาจริงๆนะไม่ค่อยมีหรอกส่วนมากจะเป็นพวกเครื่องปั้นดินเผา
ครับ อืม
ที่บรรจุยาสมุนไพรในสมัยนั้น
อือฮึ
อย่างพวก พวกกระปุกเล็กๆเนี่ยจะบรรจุพวกยาสมุนไพรเพื่อยาสมานแผล
อืม
ยาสมานแผลยานวดยาอะไรต่างๆพวกนี้
อืม
ที่เคี่ยวจากน้ำมันสัตว์ถ้าเก็บในที่ร้อนมันจะขึ้นกลิ่นเหม็น
อืม
จะต้องฝังดินไว้เพื่อให้เกิดความเย็น
ครับ
มันจะได้ไม่เสียง่ายเวลาจะใช้ก็ขุดขึ้นมาใช้
อืม
เวลารักษาเสร็จก็เอาฝังดินคืน
ครับ อ่ะ
ส่วนตัวเลขอาจารย์
หลังจากอาจารย์นี่มันลงแล้วขอเลขเนี่ยอาจารย์ได้เลขอะไรบ้าง
เลข ได้ สามห้า
ได้เลขสามห้า
สามห้ากับสามสามหก
อืม
อาจารย์นั่งไม่ได้เจ็บครับ
ตัวกัน ตัวกันมีแปดศูนย์กับ สามสามห้า
อืม
เพราะว่าที่ที่แปดศูนย์เนี่ยได้มาจาก ตอนที่สวดเนี่ย เหมือนได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหูว่า แปดศูนย์
อืม
แปดสิบ
ครับ
แต่ว่าแกไม่ได้ว่าแปดศูนย์แกบอกว่าแปดสิบ
อืมเหมือนได้
ก็ก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้คำว่าแปดสิบนี่หมายถึงอะไร
อืม
อาจารย์คิดว่าน่าแกจะบอกเลขหรือเปล่าก็เลย
อือฮึ
เอาเป็นตัวกันไว้แปดศูนย์
ก็เลยเป็นตัวกันไว้ แต่ตัวแต่ตัวสามห้าสาม
ก็เลยเป็นตัวนี้
สามห้ากับสามสามหกนี่เป็นเลขน้ำมนต์
สามสามห้าสามใช่ไหมน่ะ
ไม่อันนี้เขียนอยาก
อ๋อเป็นสามห้าเฉยๆ
อันนี้เฉยๆสามห้าเฉยๆ
เป็นสามห้าแล้วก็สามสามหก
สามสามหก
อ๋อนึกว่าสามสามห้าสามเป็นสามห้ากับสามสามหกแล้วก็ตัวกันแปดศูนย์ นะ นะครับอืมเป็นเลขนี้นะครับอ่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ครับอาจารย์น้อยนะครับอุตส่าห์เดินทางมาจากประโคนชัยบุรีรัมย์นะครับ
อืม
ขึ้นรถไฟมาเลยนะครับโอ้ขึ้นรถไฟมาเพื่อที่จะมาขอโชคที่นี่นะครับอามาติดตามนะครับว่าอาจารย์ น้อยจะเป็นยังไงจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็ความศรัทธาความเชื่อก็อยู่ที่ทุกคนนะครับอ่ะขอบคุณอาจารย์น้อยมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
หายตรงนี้นะครับเจ้าที่หายตรงนี้